สิพามาเบิงของเล่น เด็กประเทศเพื่อนบ้านพี่น้องเอ้ยเล่นสไลเดอร์นำถนนลาดยางครับใครอยู่รถบ้านเพื่อนคนไอ ขับรถบ่หลายขับรถบ่ค่อยแห้งบันไดครับนี่ครับ ของเล่นสไลเดอร์ เฮ็ดไม้ตอกไม้ใส่ เนี่ยครับแล้วก็มีล้อพร้อมด้วยพี่น้องนี่เฮ้ยเฮ็ดดี สุดยอดเลยครับเนี่ย <coughs> มาเบิ่งกันครับพี่น้อง ว่าสิไปกันจังใดมาจังใดนี่ของเล่น ครับ ออกตัวอยู่ ถึงโน้นไปแล้วครับเนี่ย มาเบิ่งกันพี่น้องเอ้ยเป็นตะมวน คือเด็กน้อยเด้อนะคิดเห็นเจ้าของสมัยก่อน ที่เป็นจังใดนี่ครับ อันนี้ก็พ่อกับแม่ก็เฮ็ดให้แล้วเนี่ยพี่น้อง อาจสิอันตรายอยู่ แต่ว่าความสุขของเด็กน้อยนะครับ เพราะว่าเขามักสนุกอยู่แล้ว เด็กไว้เนี่ย มาลุ้นกันครับมาเบิ่งกัน ว่าสิเป็นยังไง นี่เตรียมพร้อมสิออกตัวแล้วครับ ไอ้ซ้ายเพิ่งก็ขับมอไซค์น้ำก้น นี่ครับ เนี่ยรถมารถกับบ่ค่อยหลายปานใดใครอยู่ดอกครับมันก็สามรอบประเทศเพื่อนบ้านเขา นี่ครับรถกระบะ มาเบิ่งกันครับผมนี่ เริ่มสิออกตัวแล้ว ไอ้เพิ่นก็อัดคลิปอัดเอียงไปน้ำครับอธิบาย แล้วก็ ว่ามัน เป็นความรู้สึกจังใดของเด็กน้อยนี่เพิ่นก็เริ่มเราเริ่มมีไม้อันนึงไว้แต่ เลี้ยวพร้อมเด้พี่น้องเอาแข่งกันครับผม มาเบิ่งกัน มาเบิ่งกันเลยนี่ครับ โอ้กับความสุขของเด็กน้อยเนาะ ไอ้ไปแล้วบ้านนี่ โอ้เป็นแต่มวนเด้แหละพี่น้องเลย กูเลี้ยวขึ้นลงเขา มีทางโค้งผมเดียวนี่ ต้องดิบใส่ทางโค้งกูเลี้ยว ก็เป็นตะมวนอยู่ คลิปนี้ก็ความสุขของต่างประเทศนะครับ อาจจะ ท่านได้เจริญคือบ้านเฮาครับ นี่แหละครับ พ่อกับแม่ก็เฮ็ด ของเล่นให้ อาจจะเป็นสไตล์นี่แต่ว่าก็เลี้ยวเหือนเด้พี่น้องพูดล่ะ โอ้ยไปแล้วพูดล่ะพี่น้องเอ้ยมันค่อยๆเหือนเด้ เลี้ยวจวดเอื้อนต้องมี ความชำนาญเหือนเด้นี่ จังสิมาฮอดพี่นี่ นี่เบรกชมวิวอีก อ่ะเฮ็ดดี สุดยอดเด้ครับ คลิปนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งกะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะครับ เอ่อ สิได้มีคลิป ใหม่ๆมาให้เบิ่งครับ แปลกๆอ้าวท้ายคลิปกะ ผู้ใดเขาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้ เฮงๆปังๆมีความสุขความเจริญ